สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fumi Game Corner รายการที่ฟูมิจะเชิญชวนเพื่อน VTuber นะคะ มาเผชิญความรู้ฝีมือ แล้วก็ skill การเอาตัวรอดในเกมของฟูมินั่นเองค่ะ สาวๆเชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากช่องลูเซีย CH นะคะเดียไมสวิทาเป็นสิ่งนี้มามอบความรักให้ทุกคนแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
หลายๆใครไม่มาแต่ว่าหลายบาทมา แล้วเย
เย้
หลายบาทจากช่องหลายบาท
้
CS ครับ
ยินดีต้อนรับด้วยนะคะสาวๆ
เย้
ก็ชื่อเกมของเราในวันนี้นะคะก็คือวาดรูปตามคำบอกค่ะ เดี๋ยวฟูมิจะพูดถึงตัวโจทย์ให้สาวๆนะคะ วาดทีละส่วนนะ ก็คือเหมือนแบบฟูมิจะไม่บอกเลยว่าอันเนี้ยคือน้องกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ฟูมิก็จะค่อยๆพูดว่าวาดวงกลมนะคะ
อา
วาดวงรีนะคะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่อยๆพูดไปทีละส่วนทีละส่วนไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ให้สาวๆวาดก็คือแบบครบส่วนของโจทย์อันที่หนึ่งแล้วฟูมิก็จะให้สาวๆนะคะ
อา
มาพูดว่าอันเนี้ยที่ตัวเองวาดอะมันคืออะไร ถ้าทำโจทย์ครบเมื่อไหร่เราก็จะมานับคะแนนกันแล้วพอใครที่ได้คะแนนสูงสุดก็จะได้รางวัลในวันนี้ไปเลยนะคะ
อา
เริ่มด้วยวงกลมใหญ่ๆ
อ๋อเดี๋ยวๆมันน่าจะมีสิ่งที่เรียกว่าตัวช่วย
ไม่
วงกลม
คุณต้องคนจริงดิไม่ได้ คุณต้องคนจริง
<laughs> อะ
เออเอ
กลมแค่นี้
อ
<laughs>
โจทย์ที่สองนะคะก็คือข้างในวงกลมมี
อืม
อืม
สามเหลี่ยมประกบกัน อ้าวแล้วฟูมิ <laughs> อะไรอ่ะคุณนัดกันมาเหรอฮะคุณนัดกันมานี่นาอันเนี้ย
ก็เขาบอกว่าประกบกันน่ะ
สามเหลี่ยมประกบกันน่ะ
อ้าวอันนี้มันไม่ประกบเหรอประกบมันเป็นยังไงอ่ะ
ประกบของหลายคือทับกัน
ประกบ ใช่มันต้องทับกันน่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
อ่ะประกบกันเรียบร้อย
<laughs>
เฮ้ยเหลือสองโจทย์เองอันนี้ก็คือมีจุดสองจุดข้างในวงกลม
อืม
เย้
สอง
แล้วมันจะทำยังไง
ข้างในวงกลม
อะ
อยู่ตรงไหนอะเนี่ยอันเนี้ย
จุดสุดท้ายนะคะเส้นสามเส้นแปะบนวงกลม
อืม เส้นสามเส้น
สามเส้นแปะบนวงกลม โอ้ my god
แต่ยังไงวะเนี่ย
กีตาร์
ตะแนวตะแนวตะแนว
เอางี้ดีกว่าเรานับถอยหลังดีกว่าแล้วเราตอบพร้อมกันเลยนะว่าเป็นอะไร
แถว อืม
3 2 1ไก่
เต่า
เอา
อ่ะเต่าสองไก่หนึ่งนะคะอ่ะมาเฮ้ยมันมีใกล้เคียงมากแต่ไม่ใช่อ่ะมันคือลูกเจี๊ยบค่ะ
เฮ้ย What
เฮ้ยแสดงว่าฟูมิก็มาถูกทางแล้วนะ
อ๋อ แบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่างงี้เหรอปึ๊บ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 
อ่ะ ใช่อย่างนั้นเลย
ปึ๊บแล้วก็นี่
ใช่
<laughs>
อันนี้คือคำว่าประกบเหรอ
มันคือประกบเหรอ
อ๋อนั่นคือประกบเหรอ
งั้นแสดงตอนแรกฟูมิก็เข้าใจถูกแล้วดิ
ประกบของหลายเป็นอย่างงี้เว้ยมันมีสามเหลี่ยม2อันใช่ไหม
อ่า
นี่สามเหลี่ยมบวกสามเหลี่ยมประกบกันคือสามเหลี่ยมอันเดียว
ใช่ใช่ตอนแรกลูเซียก็คิดอย่างนั้นแบบเหมือนทำแซนด์วิชเหรอ
เหมือนกัน
ประกบขนมปังอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ขอบคุณที่มาแข่งกับฟูมินะคะ
เอ๊
ถึงฟูมิจะคาบ้านก็นะ หวังว่าเราจะรู้จักแล้วก็สนิทกันมากขึ้นนะคะ ไว้เจอกันรอบหน้านะ บ๊ายบา
ไว้เจอกันใหม
บ๊ายบา
่
ย
บ๊ายบาย
ย